ไปค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้คือแดดมากนะคะ คือซิวต้องใส่แว่นตาดำเพื่อให้มันรู้สึกว่าแดด soft ลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องกางร่มตลอดนะคะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ มันแบบดำแน่นอนนะคะ ออกจากนี้ไปนะคะ เพราะว่าแดดตอนบ่ายด้วย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ วันนี้นะคะซึ่งพาทุกคนนะคะมาชมนะคะ มาเที่ยวอยู่ที่สวนกังหันนะคะ แปลงเกษตรนะคะ คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ซึ่งทางเข้ามานะคะ ก็ผ่านปั๊มน้ำมันมขมานะคะ แล้วก็เลยหออินเตอร์มานะคะ จะอยู่ตรงข้ามตลาดหอแปดหลักนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาตอนบ่ายนะคะ ซึ่งแดดมากๆ วันนี้นะคะซึ่งก็พาทุกคนมาชมนะคะ ว่าดอกไม้ปีนี้มีดอกอะไรบ้างเพราะว่าสีนุ่นมาทุกปี แต่แต่ปีนี้คนเยอะตลอดนะคะ เพราะว่าวันนี้เออพี่บัณฑิตเขารับปริญญานะคะ แล้วก็ญาติบัณฑิตแบบมาเยอะมากนะคะ แล้วก็ซินก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีดอกไม้อะไรบ้างนะคะ แล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะ ไปไปค่ะทุกคนจะพาทุกคนนะคะ เดินดูรอบๆนะคะดูบรรยากาศ ว่าคนเยอะขนาดไหนคะเมื่อกี้ถ่ายรูปมาหน่อยก็มีคนมองนะคะว่าเราแบบเอ๊ะทำไมนานจังนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่แคร์อยู่แล้ว เพราะว่า เราก็เพื่อแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นแบบภาพชัดค่ะ แล้วก็เตรียมตัวดำค่ะรับจากนี้นะคะ สปอนเซอร์มีคลินิกไหนอยากเข้าไหมคะ <laughs> มาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นข้าวโพดนะคะทุกคนแต่ว่าน้องแบบยังไม่สุกอยู่แปลงเกษตรเขาก็จะขายตลอดนะคะ ฝักละ เออสามฝักยี่สิบ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นทีมงานที่พี่ๆนักศึกษาเขาเป็นคนทำ พี่ๆวาสาพี่ๆน้องๆนะคะ เป็นคนทำ ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะก็คือแบบไม่รู้จักค่ะว่าชื่อดอกอะไรนะคะ แต่ว่าแบบสวยมากนะคะ เราก็จะเดินมาตรงนี้คือยังไม่มีคนเลยนะคะ แต่ว่าคนเยอะนะคะตรงอื่นไปค่ะทุกคนนะคะ ทุกคนนะคะมาดูดอกใกล้ๆมันจะมีสีชมพูสีม่วงสีขาวนะคะ ก็คือสวยค่ะ ไปค่ะทุกคน ค่ะก็จะเป็นสาขา วิชาพืชไร่นะคะ มีรถมอเตอร์ไซค์ให้เรานั่งด้วยเก๋ๆนะคะแต่ว่า ไม่สามารถที่จะขับได้นะคะ เอาไว้แบบนั่งค่ะ เดี๋ยวเราจะรอถ่ายรูปนะคะทุกคนหันไปดูแบบคนเยอะมาก สวยปังมากพอสอ นะคะ เราก็แบบดำมากพอสอนะคะตอนนี้ เราพาทุกคนไปถ่ายกับดอกทานตะวันนะคะ นี่เหมือนในหนังการ์ตูนเลยนะคะ ทุกคนก็จะมี แบบนี้น่ารักมากค่ะ เก๋มากนะคะ แบบ ใช้ไหให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็แต่งแบบเนียนออกมาตรงนี้หน่อยนะคะน่ารักมาก โอเค ไปค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนนะคะ ไปจะแล้วก็เดี๋ยวก็ออกไปข้างหน้าแล้วนะคะ มีแล้วค่ะรูปตรงนี้นะคะ ดอกแบบเนี้ยสวยมาก ปีนี้เขาปรับรูปแบบเยอะมากนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นกังหันลมนะคะ จุดไฮไลท์ทุกๆปีนะคะ ไปค่ะทุกคนเราจะ move on แล้วกลับนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปข้างหน้านะคะ ตอนนี้แต่เขาก็มีขายของมีขายน้ำขายอะไรนะคะ กระเจี๊ยบนะคะแก้วละสามสิบบาทค่ะ น่ารักมาก ค่ะทุกคนนะคะ ตรงข้างหลังสีนุ่นนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยสระน้ำให้ถ่ายรูปนะคะ ปีนี้เพิ่งมีปีแรกนะคะ ที่เขาแบบรีโนเวทนะคะ จัดการตรงสระน้ำตรงนี้นะคะ ให้ถ่ายรูปแต่ว่าสีนุ่นคงไม่ถ่ายหรอกเพราะว่าพี่บัณฑิตเราถ่ายเยอะนะคะพี่บัณฑิตถ่ายดีกว่า ดูเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ ให้ทุกคนดูรอบๆเลยนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ มีที่สถานที่ตรงไหนที่ถ่ายรูปนะคะ เป็นแลนด์มาร์คของปีนี้นะคะ จะจะมีกังหันลมนะคะ มีทุกปีนะคะ ค่ะสำหรับค่าเข้านะคะ ก็คนละ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ ถึง หกโมงเย็นนะคะ ทุกคนสามารถมาได้นะคะ เข้ามาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ตรงศาลเจ้าพ่อมอนะคะ ขี่ตรงเข้ามาตรงมาเรื่อยนะคะ จนจะเจอเอ่อ ปั๊มปตทนะคะ ก็ตรงมาอีกผ่านหออินเตอร์มา แล้วก็มาตรงเอ่อแปลงเกษตรตรงนี้นะคะ จะอยู่ตรงข้ามตลาดแปดหลังนะคะ ตรงข้ามตลาดหอแปดหลังนะคะ ทุกคน ซึ่งนะคะถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็สามารถแวะมาถ่ายรูปแล้วก็ชมบรรยากาศสวยๆของดอกไม้ต้อนรับหน้าหนาวได้นะคะ ค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่สีนุ่นนะคะพาทุกคนนะคะ มาชมเทศกาลดอกไม้นะคะ อยู่ที่คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องสีนุ่น Channel นะคะ ก็จะลาทุกคนไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ว่าคลิปหน้านะคะสีนุ่นจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมอะไรไปเที่ยวที่ไหน หรือว่ารีวิวอะไรนะคะรอติดตามได้เลยนะคะ หรือทุกคนอยากให้นุ่นไปไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย